ก็
แค่นั้น
ดำเนินการต่อ
ก่อนที่หมอลำเดชาน้อยกับ
ดำเนินการ
น้องสลาหมอลำศิริพร
ลบเพจ
จะกลับบ้าน จะกลับที่สะพานขาวจังหวัดศรีสะเกษ
เรียบร้อย
ถือโอกาส
เก่งมากเลยขอบคุณค่ะ
เว้ย
สะอาดแล้ววะแม่
เลยเก็บภาพ
สะอาดแล้วเหลือแต่ลบแท็ก
จากอำเภอเบญจลักษ์ บ้านหมอลำการ์ตูน
มันก็ล่อมันโพสต์ประมาณ
แมน ก็ทำตัวนั้นเสริมไป แต่ในความคิดแม่นะ หนูเฮ็ดตัวนั้นเสริมหนูจะได้เร็วกว่าเครื่องนี้
เผลอๆตัวนี้ได้เร็ว
เผลอๆตัวนี้มันสิพาหนูนี่นั่นก่อน
2 เดือน 2 เดือน
พาหนูนี่นั่นก่อน
หรือว่าสังกะประมาณเดือนหนึ่งบ่เกิน2เดือนหรอกเดือนหนึ่งนี่ก็ได้ดาวได้หยังเข้ามาแล้ว เผลอๆได้สมาชิกได้โบนัสแห่งดีแห้ง ม่วนเลยแล้ว สนุกฉลองเลย <laughs> เก็บภาพบรรยากาศที่อำเภอเบญจลักษ์ พี่น้องครับมาที่บ้านหมอลำการ์ตูน ทางจังหวัดศรีสะเกษ หมอลำเดชะหน่อยก็เลยเก็บภาพบรรยากาศหมอลำศิริพรน้อยครับ คุณยายป่อย คนดัง ทางอำเภอเบญจลักษ์ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนี่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำฟ้าฝนกะครึ้ม เสียเหลือเกินครับพี่น้องครับ คลิปนี้
ตกอีกก็บ่จักละมื้อนี้
ผมก็ว่าฝนตกแล้วแม่ คิดว่าฝนตกแท้ละแนวนี้
ตกทางอื่น
ครับตกทางอื่นอยู่
เออแต่ว่ามันครึ้มมา
เดี๋ยวก็มาฮอดแล้ว ฉะนั้นแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอลำเดชะหน่อยพอได้มีกำลังใจ สร้างคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ